สวัสดีครับ หลังจากที่เรามาที่ Palmerston นะครับ ก็หนึ่งโรงเรียนที่ต้องมานะครับ ก็คือโรงเรียนประจำเมืองคือ Palmerston North Boys เป็นโรงเรียนชายล้วนนะครับ เก่าแก่ประจำเมือง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูโรงเรียนกันครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ Palmerston North Boys นะครับ ก็เราอยู่บริเวณตึกที่ทำเกี่ยวกับVisual Art นะครับ ก็ตึกใหม่ทันสมัยดีนะ มันจะมีทั้งตึกเก่าแล้วก็ตึกใหม่นะครับ ก็กระจายตัวรอบแคมปัสของโรงเรียนนะครับ สำหรับตรงนี้นะครับเราเป็นบล็อกของ Design Visual and Communication นะก็เป็นคล้ายๆกับในส่วนของการออกแบบนะครับ แล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจเรื่องของการทำ Interior นะ Design นะก็จะมีผลงานนะครับ เด็กๆก็จะมีตาม level ของเขานะก็จะมีการออกแบบตึกการออกแบบผลงานต่างๆ เหล่านี้นะครับ นะ ซึ่งดีนะที่นี่สอนตั้งแต่เยียเล็ก ๆ เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Design Visual Communication นะครับห้องเรียนนะ เนี่ยออกแบบเฟอร์นิเจอร์นะครับ พอออกแบบปุ๊บก็ไปทำในส่วนของ Design Technology ก็ไปประดิษฐ์จริงเลยก็มีนะครับ ก็สำหรับตรงนี้นะครับเป็นส่วนของ ห้อง Design Technology นะครับเด็กๆก็จะทำพวกอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์พวกนี้โดยที่เยียเด็กเนี่ยก็จะทำเริ่มต้นจากชิ้นเล็กๆก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปทำที่อุปกรณ์ที่มันใหญ่ขึ้นนะครับรวมถึงการสร้างบ้านหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นคลาสวิชาเลขนะครับก็เป็นตึกใหม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน สำหรับห้องที่เราจะเข้าต่อไปก็จะเป็นห้อง Auditorium นะครับซึ่งเขาใช้ในการ แสดงละครของนักเรียนเนาะแล้วก็มีทั้ง stage มีทั้ง lighting นะครับแล้วก็ห้องใหญ่มากครับประมาณ 300 คนนะครับก็ ใช้นอกจากการประชุมแล้วก็ยังเป็นการแสดงละครเวทีของโรงเรียนด้วยนะครับแล้วก็เวทีใหญ่โตมโหฬารเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดเด่นของโรงเรียน Palmy Boys นะครับก็คือดนตรีนะครับนอกจากกีฬาแล้วแล้วก็เรื่องของวิชาการแล้วนะครับที่นี่มีศูนย์เรียนดนตรีที่ จริงจังนะครับมีทั้งห้องฝึก ส่วนตัวนะครับแล้วก็ห้องเรียน ที่ใหญ่โตเลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับตรงนี้เป็นห้องฝึกนะครับเป็น private practice room นะฮะที่สำคัญคือแต่ละแผนกเนี่ยเขาจะมีสปอนเซอร์นะครับ ที่อาจจะมาสร้างห้องหรือว่าสนับสนุนทางการเงินให้กับ โรงเรียนด้วยนะครับไม่เฉพาะแต่ music นะแต่ทางเรื่องของสระว่ายน้ำหรือสนามกีฬาต่างๆด้วยนะครับ ส่วนด้านในจะเป็น classroom นะครับเป็นห้องเรียน นี่ก็จะมีคอมพิวเตอร์ในการแต่งเพลงนะครับ ห้องอุปกรณ์ ดนตรีต่างๆนะครับที่เด็กๆมาเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือห้องเรียนตรงนี้นะเป็น band เลยจริงจังมากเลยครับ สำหรับตรงนี้นะครับเป็นส่วนของสนามกีฬาของโรงเรียนเนาะเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนชายล้วนเนาะกีฬาที่นิยมอันดับหนึ่งก็จะเป็นรักบี้นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับโรงเรียนนี้เนี่ยกีฬาที่ยอดฮิตอีกอันหนึ่งก็คือแบดมินตันนะครับซึ่งเป็น ระดับแชมป์ประเทศเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าจิมนะครับซึ่งอยู่ตรงข้ามตึกเรียนของสาขา Social Science Business อะไรพวกนี้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในจิมกันจริงๆอย่างหนึ่งเนี่ยที่โรงเรียนนี้มีจุดเด่นนะครับก็คือว่ามีสระว่ายน้ำ indoor แล้วก็ heat ด้วยนะครับซึ่งทางโรงเรียนแจ้งว่าเป็นโรงเรียนที่ไม่กี่โรงเรียนนะที่มีสระว่ายน้ำ indoor heated นะครับในบริเวณ area โรงเรียนนี้ครับผม ส่วนตรงนี้เป็นส่วนของห้องประชุมนะครับที่ใช้สำหรับการประชุมทั้งโรงเรียนเลยนะครับ แต่ตอนนี้เด็กมีการสอบอยู่นะ สำหรับตอนนี้เราอยู่ที่หอพักนักเรียนนะครับ อยู่ห่างจากโรงเรียนแค่ประมาณ100 เมตรนะเดินมาอยู่ในแคมปัสเลยนะครับอันนี้ก็จะมีโรงอาหารของนักเรียนนะครับที่จะมากินอาหารเที่ยง อาหารเย็นอาหารเช้าที่นี่นะครับ อันนี้ห้องพักนักเรียนนะครับมันจะไม่ได้มีประตูปิดแต่ว่าจะเป็น cubicle สำหรับ2คนนะครับ cubicle ก็คือเป็นส่วนสัดส่วนนะ สำหรับตรงนี้เป็นตึกของ Year 9 กับ Year 10 นะครับก็จะหลายคนหน่อยนะแต่ก็จะเป็นสัดส่วนลองเข้ามาดูกัน Thank you ก็จะเป็นคู่ๆแบบนี้นะครับ เสร็จไปแล้วนะครับสำหรับการทัวร์โรงเรียน Palmerston North Boys นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโรงเรียนชายที่น่าสนใจนะพอพูดถึงชายล้วนเนี่ยผู้ปกครองหรือน้องๆก็อาจจะรู้สึกว่าเออชายล้วนเนี่ยมันจะอยู่ยากไหมนะครับแต่เด็กที่นี่เนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนะจะมีเด็กที่เฮลเฮลบ้างแต่ก็เป็นตามประสาเด็กผู้ชาย แต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยเด็กค่อนข้างน่ารักนะครับต้องบอกอย่างนี้ แล้วก็โรงเรียนเองวิชาการดนตรีกีฬาเพียบพร้อมเลยนะครับและที่สำคัญก็อาจจะมีหอพักด้วยนะครับแต่หอพักเนี่ยจะเข้ายากนิดนึงต้องสมัครเร็วนิดนึงนะครับนอกจากนั้นเนี่ยในส่วนของตัวเมืองเนี่ยก็เป็นเมืองขนาดกลางๆนะครับไม่ได้ใหญ่มาก แล้วเมืองก็กระจายไปนะครับ มีร้านอาหารไทย มีร้านไอศกรีม มีโรงหนัง มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เด็กๆสามารถที่จะไปเดินเล่นได้นะครับ นอกเหนือจากการเรียนที่โรงเรียนแล้วนะครับ ก็สำหรับคนไหนที่สนใจมาเรียนที่ Palmerston North Boys ก็ติดต่อทางเจนได้เลยนะครับ